หมักไก่ประมาณสักสิบนาทีค่ะ บั้งเนื้อไก่ทั้งสองด้าน ราดน้ำมันมะกอกบนเนื้อไก่ หมักไก่ด้วยเกลือพริกไทยสมุนไพรอิตาเลียน หมักไก่ทั้งสองด้านคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เติมน้ำเปล่าจากนั้นปิดฝานำผักไปต้มใช้เวลาแปดนาทีค่ะ ตอนนี้เราต้มผักสุกแล้วค่ะ พอน้ำมันร้อนนำไก่ลงไปทอด ทอดไก่โดยใช้ไฟปานกลางค่ะ พอเนื้อไก่ใกล้จะสุกเทผักต้มลงไปคลุกกับเนื้อไก่ จากนั้นปิดฝาแล้วอบเนื้อไก่กับผักจนสุกค่ะ ตอนนี้สเต็กเนื้อไก่ก็สุกแล้วนะคะ อืม อร่อย มัน อือ อร่อย สเต็กไก่ อร่อย เนื้อนุ่ม ทำง่ายค่ะเพื่อนๆ ลองทำกันนะคะ อร่อยมาก เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย